ค่ะ English Path นะคะ เป็นโรงเรียนชั้นนำนะคะ สอนภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้นะคะมี campus นะคะ ก็อยู่ที่กรุงลอนดอนนะคะ มี สอง campus ที่ Canary Wharf นะคะ แล้วก็ที่ Greenford นะคะเออในส่วนของ Canary Wharf เองนะคะ หรือว่าจะเป็น Greenford เนี่ย จะเป็นส่วนหนึ่งของ Global Education Group นะคะ ซึ่งมีหลักสูตรต่างๆนะคะ Diploma แล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ใน campus นี้ Canary Wharf เองเนี่ยเป็นสถานที่ที่อยู่ใน location สวยงาม ถ้าเกิดดูน้องๆเนี่ยจะ enjoy ถ้าเกิดลงมาชั้นหนึ่งนะคะ มีฟิตเนสด้วยในตึก แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ห่างจากตึกระฟ้านะคะ One Canada Square เพียงไม่ถึง ยี่สิบ นาทีโด่งดังมากๆเลยนะคะ เหตุผลนะคะที่มาเรียนต่อนะคะภาษาอังกฤษนะคะเอ่อ improve ภาษาอังกฤษนะคะ ฟังพูดอ่านเขียนที่กรุงลอนดอนนะคะ เพราะว่าประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีความหลากหลายวัฒนธรรมนะคะ ก็แล้วก็มีกลิ่นอายของประวัติศาสตร์นะคะ เป็นแบบคืออันยาวนานมากน้องๆก็สามารถที่จะเรียนแล้วก็ท่องเที่ยวนะคะ มีเพื่อนต่างชาติทั่วโลกเลยในโรงเรียนนะคะ ที่สำคัญนะคะ กรุงลอนดอนไม่เคยหลับนะคะ ก็สามารถ enjoy music แล้วก็สามารถที่จะเอ่อไปเที่ยวในยามค่ำคืนได้นะคะ ที่อังกฤษเองนะคะ ระบบโลจิสติกนะคะ หรือคมนาคมขนส่งนะคะเอ่อมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก แล้วก็เป็นที่เก่าแก่นะคะ เป็นที่รู้กันนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะสามารถที่จะนั่งรถนะคะ tube นะคะ ก็มานะคะที่แบบเดินทางสะดวกสบายเลยมาที่ Canary Wharf สนใจโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ส่วนลดต่างๆนะคะ ติดต่อครูยุ้ย StudyPlus ได้ตามที่ขึ้นบนหน้าจอเลยค่ะ
It's a pleasure to welcome StudyPlus in our English Path Canary Wharf campus. As you can see, we have a lovely green campus. The surroundings are beautiful and we're only a two minute walk from East India D L R station. Let's go inside.
Every bird and buzzing bee teaches them so happily. Nature's secrets wild and free, hidden wonders come and see.
Very, very nice.
Twinkling stars and moonlight glow, guide them where they need to go. Hand in hand they face the night.
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Student Service นะคะ ก็จะมี Social Program นะคะ Hi, how are you?
I'm good, thank you. How are you?
เยี่ยมจริง Christian What's your name, please?
My name is Alex.
Alex Alex จะดูแลเกี่ยวกับการไปเที่ยวแล้วก็กิจกรรมของเด็กนักเรียน So could you please give example to my student which are activities that you provide for student for um, social um, activities?
Of course, absolutely. So on Mondays we run a conversation club. This is free within the campus. It's an opportunity for new students to get to know one another and practice your English. We do trips to museums and galleries in the afternoons, and in the evenings we go to restaurants and to pubs as well.
Thank you. We hope to see you soon.
In the forest they will stay.